ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยครูออฟและครูเล็กค่ะ ในบทนี้จะเป็นเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น แสน และก็ล้านค่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่จะเรียนบทเรียนนี้อย่างแรกเลยคือสมุดคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็เตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ไปด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีสมุดคณิตศาสตร์นะคะ สามารถใส่สมุดเปล่าของเราเล่มไหนก็ได้ หรือว่าสมุดที่ใช้แล้วของชั้นป.3 ก็ได้นะคะ หลักการประมาณค่าจำนวนเต็ม เราจะใช้หลักการเดียวกันทั้งหมดนะคะ คุณครูมีเส้นจำนวนให้นักเรียนดูจะเป็นจำนวน1ถึง9ให้นักเรียนสังเกตดูจำนวนที่อยู่กึ่งกลางนะคะ ในที่นี้ก็คือเลข5นะ ถ้าจำนวนที่นักเรียนดูมีค่าน้อยกว่า5ให้นักเรียนตัดทิ้งและเติม0ลงไปนะคะ แต่ถ้าจำนวนที่นักเรียนดูมีค่ามากกว่า5ให้นักเรียนบวกเพิ่มในหลักที่ต้องการประมาณค่าขึ้นไปบวก1นะคะ เราจะใช้หลักการนี้เช่นกัน มาดูตัวอย่างค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 12,590 คือเท่าไหร่ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนดูที่หลักหมื่นนะคะ 12,000 อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10,000 และ 20,000 และหลักก่อนหน้าคือหลักพัน ในที่นี้หลักพันคือเลข 2 เลข 2 มีค่าน้อยกว่า 5 ไหมคะ ถ้าน้อยกว่า 5 ให้นักเรียนตัดทิ้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ค่าประมาณจำนวนเต็มหลักหมื่นที่เราได้ก็คือ 10,000 เขียนได้ดังนี้ค่ะ ในส่วนของค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ตัวอย่างของเราให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 120,590 ค่ะ ให้นักเรียนดูที่หลักแสนนะคะ หลักแสนของเราคือ 120,000 อยู่ระหว่างค่า 100,000 และ 200,000 นะคะ และตัวเลขถัดมาที่เราจะดูก็คือหลักหมื่นนะคะ เลขหลักหมื่นของเราในที่นี้คือ 20,000 นะคะ เลข 2 มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า 5 คะ ถ้าน้อยกว่า 5 จำนวนที่ได้เราก็จะตัดทิ้งค่ะ คำตอบที่ได้ก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ นักเรียนดูการประมาณค่าแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปจะมาดูการประมาณค่าจำนวนเต็มล้านค่ะ การหาค่าประมาณของจำนวนเต็มล้านของ 1,600,590 เท่ากับเท่าไหร่คะ ดูที่หลักล้านนะคะ หลักล้านมีค่าเท่ากับ 1 ล้าน จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง1ล้าน6แสนก็คือ1ล้านและ2ล้านนะคะ จากนั้นมาดูที่หลักก่อนหน้าก็คือหลักแสน ในที่นี้เป็นเลข6ค่ะ เลข6มีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า5คะ มากกว่า5ใช่ไหมคะ ถ้ามากกว่า5เราจะบวกเพิ่มในหลักล้าน บวก1ค่าที่ได้ก็คือ2ล้านนะคะคำตอบก็จะเขียนได้ดังนี้ค่ะจะเข้าสู่กิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ สามารถกลับไปดูคลิปได้นะคะ ทบทวนจนกว่าจะเข้าใจนะคะ กิจกรรมฉายเดี่ยวนะคะ ขอเตรียมตัวก่อนฉายเดี่ยว ดังนี้ ให้นักเรียนเตรียมสมุดไว้เลยนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็วันที่ให้เรียบร้อยค่ะ หัวเรื่องกิจกรรมวันนี้คือการประมาณค่า อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะฉายเดี่ยวข้อที่ 1 ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 43,890 คือข้อใด กไก่ 40,000 ขอไข่ 50,000 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตอบลงในสมุดนะคะข้อที่ 2 ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นของ 78,990 คือข้อใด กไก่ 70,000 ขอไข่ 80,000 ค่ะข้อที่ 3 ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 840,770 คือข้อใด กไก่ 800,000 ขอไข่ 900,000 ค่ะมาถึงข้อที่ 4 แล้วนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มแสนของ 934,650 คือข้อใด กไก่ 800,000 ขอไข่ 900,000 ค่ะ ฉายเดี่ยวข้อสุดท้ายค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านของ 3,900,800 คือข้อใด กไก่ 3 ล้าน ขอไข่ 4 ล้านค่ะ นักเรียนคนไหนที่ทำไม่ทัน สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่นะคะนักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายภาพส่งงานทางไลน์ได้เลยนะคะการบ้านวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า 16 17 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ